ไฟป่าที่ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ สำหรับพื้นที่ในการดำเนินปฏิบัติการโกเต็งนายง ระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร กระผมจึงขอกราบเรียนเชิญ
เคารพและรักทุกท่านนะครับ ตามที่ท่านปลัดได้นำเรียนพวกเรานะครับวันนี้เป็นที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ ไม่ใช่พอสมควรเยอะเยอะเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่พวกเราได้ช่วยกันได้ช่วยกัน ได้ช่วยกันมาเนี่ยนะครับในสถานการณ์ที่ไม่ปกติก็ต้อง ต้องช่วยกันนะครับฝากพวกเราได้ดูแลนะก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับฟื้นฟูนะครับเรื่องสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะพื้นที่ป่านะครับป้องกันไม่ให้ไฟไหม้นะ
เชิญจิตอาสานะครับท่านที่ใส่ชุดจิตอาสาสีเหลืองนะครับด้านบนเวที
ครบหรือยังคะ
จะเป็นจุดมุมมองที่เห็นทุกทุกท่านเลยนะครับ
ถือว่าเป็นภาพเอาอุปกรณ์มาแล้วนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้อุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีในส่วนของอ่ะช่วยกันนะคะ อาจจะช่วยอำนวยความสะดวกนะคะค่ะ ตอนนี้เราจะเดินนะคะ บางท่านก็จะเดิน
ร่วมใจของพ่อพี่น้องทั้งสองฝั่งมิตรภาพไทยเมียนมานะครับพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนทั้งทหารหน่วยทหารที่อยู่ทั้งสองฝั่งทั้งสองแผ่นดินของเรานะครับ
หนึ่ง สอง
บอกว่าเดี๋ยวเราทำแนวกันไฟร่วมกันเนาะ เนาะ อันนี้เดี๋ยวไปทำด้ามใหม่เนาะทำด้ามใส่เนาะ อันนี้เดี๋ยวทำด้าม อืม อันนี้ทำด้ามใส่แล้วกันนะนี่เลยนะ ต้องของกันนะด้ามมันยาวนะตกไฟเดี๋ยวนี้ทำแนวกันไฟร่วมกัน
ทำให้เกิดผล พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อ น่าจะใจเสีย
สามบาท ร้อยร้อยจักร้อยจักเท่ากับเงินไทยสาม หนึ่งแสน หนึ่งแสนจักอ่ะ
ครับในวันนี้เอ่อเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่เราได้มาทำแนวไฟป่าวันนี้ฮะ
ครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็ คือปกติแล้วทุกปีเรามีการทำแนวกันไฟอย่างนี้ มาตลอดแล้วครับ
ครับ เอ่อแนวกันไฟนี่เราช่วยป้องกันหมอกควันไฟป่าได้เยอะไหมครับ
ก็มีส่วนหนึ่งที่จะป้องกันแล้วก็บรรเทาได้ พอสมควรครับ
ครับผม เอ่อชาวบ้านในหมู่บ้านมาร่วมกันเยอะไหมครับ
ก็ทุกทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ของในหมู่บ้านเรานะครับ
ครับ
ทุกทุกหลังคาเรือนที่อยู่ในหมู่บ้านของเรา
ครับแล้วเส้นทางตลอดแนวที่ทำไปเราทำจากจุดไหนไปถึงจุดไหนครับ
จากจากปัจจุบันเราเรียกว่าจากศูนย์ศูนย์บำบัดหรือจุดที่ว่าศูนย์ฝึกวิชาชีพไปถึงที่โกเตนายงครับระยะทางทั้งหมดก็ รวมกันทั้งตำบลก็สิบสองกิโลครับ
อืมครับผมสิบสองกิโลนี่เราเราทำมันเป็นระยะทางนี่มันเป็นทางที่ติดถนนหรือว่าทางป่าอย่างเงี้ยอธิบายให้ฟังได้ไหมฮะ
อ๋อมันมีบางจุดที่ติดถนนและอีกบางจุดหนึ่งไม่ได้ติดถนนเพราะว่าคือเราทำแนวกันไฟนี่เพื่อป้องกันไฟป่าของข้ามจากฝั่งโน้นมาจริงๆครับ
ครับผม บริเวณแนวกันไฟที่เราทำจุดที่ไม่ใช่ถนนเนี่ยมาแนวมันกว้างไหมครับ
อ่าก็ประมาณความกว้างนี่ประมาณสามเมตรถึงสี่เมตรนะครับ
ครับ
อ่าเราถังหญ้าแล้วก็เราจะป้องกันไฟป่าที่จะลามจากฝั่งโน้นมาครับ
อืมครับ ในในปีหนึ่งหลังจากเราเราทำถางหญ้าในในวันนี้แล้วเนี่ยสมมุติมีกิจกรรมเนี่ยเรามีการเข้ามาดูซ้ำไหมครับว่าจุดไหนถ้าทำเพิ่มอีกอย่างเงี้ย
อ่าจะมีการซ้ำไหมซ้ำครับเพราะว่าคือเดี๋ยวช่วงนี้ถือว่าใบไม้ยังร่วง ไม่หมดนะครับเพราะว่าเราทำแนวไปแล้วเดี๋ยวสักระยะหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนนี้เราต้องมาเช็ดระยะแล้วก็เรามากวาดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอาจจะไม่ให้เกิดไฟที่ลามเข้ามาจากฝั่งบ้านเราได้ครับ
ครับ